ขั้นตอนการลงทะเบียน จะเห็นได้ว่าการลงทะเบียนจะถูกแบ่งออกเป็น สอง ส่วน คือ หนึ่ง. ลงทะเบียนสำหรับสถานศึกษา และ สอง. ลงทะเบียนสำหรับเขตพื้นที่ slash หน่วยงานต้นสังกัดอื่น ๆ ถ้าเราเป็นสถานศึกษาให้เลือกปุ่มลงทะเบียนสำหรับสถานศึกษา แต่ถ้าเป็นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาหรือหน่วยงานต้นสังกัด ให้เลือกปุ่มลงทะเบียนสำหรับเขตพื้นที่ slash หน่วยงานต้นสังกัดอื่น ๆ อันนี้เลือกตามกรณีเลยนะคะ หลังจากที่เรากดปุ่มลงทะเบียนแล้ว ก็จะปรากฏหน้าให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวค่ะ ในส่วนของชื่อนะคะ จะต้องใส่คำนำหน้า นาย นาง หรือนางสาวด้วย เบอร์โทรศัพท์จะต้องเป็นเบอร์ส่วนตัว เนื่องจากการรายงานผลจะถูกส่งมาที่ เอส เอ็ม เอส ที่นายทะเบียนได้ทำการลงทะเบียนไว้ ชื่อสถานศึกษาไม่ต้องพิมพ์คำว่าโรงเรียน ให้พิมพ์ชื่อสถานศึกษาเลย เมื่อมีชื่อสถานศึกษาปรากฏขึ้นมาให้กดเลือก list ในรายการเท่านั้น รหัสผ่านจะต้องมี แปด ตัวขึ้นไป หลังจากกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อย ให้กดปุ่มลงทะเบียน ค่ะ หลังจากนั้นก็จะมี pop-up แสดงขึ้นมาว่าลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว และจะมี username ปรากฏ อันนี้ให้เราจดไว้นะคะ หลังจากที่เราจดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกปุ่มโอเคค่ะ หลังจากนั้นก็จะกลับมาสู่หน้าให้เราล็อกอินค่ะ